สวัสดีค่ะ วันนี้ ครูจะมา สาธิตวิธีสร้างแพทเทิร์น ปกกล้วยหอมชนกันตรงกลางนะคะ จะเป็นลักษณะเสื้ออย่างนี้นะคะ กึ่งสูทนะคะเดี๋ยวครูวาดให้ดูใหม่ เป็นลักษณะนี้ ตัวเสื้อเขาจะเป็นเข้ารูปนะคะ เข้ารูป คอแหลมกลางลึกหน่อยเกือบถึงเอว ตรงนี้จะโค้งก็ได้ไม่โค้งก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะคะ วันนี้เราจะลองทำ ไม่โค้งกลางไม่โค้งตรงนี้นะคะ เราจะทำเกล็ดทรงตรงอย่างนี้นะคะ แล้วนักเรียนอาจจะมีกระเป๋าก็ได้ไม่มีก็ได้อันนี้แล้วแต่นักเรียนนะ คราวนี้แขนกระบอกนะคะ แขนกระบอก อันนี้จะออกสไตล์วัยรุ่นหรือบางคนอาจจะทำเป็นแขนสูทเลยก็ได้ ทีนี้ปกก็จะเป็นปกกล้วยหอมมาชนกลางอย่างนี้นะคะ ครูก็จะสาธิตวิธีสร้างนะคะ คราวนี้ เราก็สร้างแพทเทิร์นไว้เลยนะคะ ตรงนี้เผื่อเกย2เซนนะคะ เส้นกลางย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่อยู่ริมกระดาษนะคะ เป็นเสื้อผ่าหน้า ตรงนี้6เซน สี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่6เซน หน้ายาว36ของใครของมันนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งก็จะได้อกได้ แล้วก็แบ่งครึ่งได้บ่านะคะ คราวนี้ รอบอกชิ้นหน้าชิ้นหลังเท่ากันก็หมายความว่าสมมุติว่า100รอบอก100นักเรียนบวก10ก็ได้110หาร4ได้เท่าไหร่ก็ไปเลย แต่ตัวนี้ครูเอารอบอก90 90บวก10ก็เป็น100นะคะ หาร4ก็ได้25จากตรงนี้ครูก็วัดมาทางนี้25เซนแต้มไว้นะคะ เอวก็จากเส้นนี้เส้นเกยกระดุมนะคะ ตรงนี้เกยกระดุมนะคะ เกย2เซน ทีนี้จากเส้นกลางนี้นักเรียนวัดไปเอวเท่าไหร่ เอวบวก5หาร4ถ้าเกิดใครอยากได้เข้ารูป เป็นเสื้อเข้ารูปเลยนะคะไม่ต้องหลวมนักเรียนก็ เอวเท่าไหร่ก็หารไปนะคะเอว32ก็หารไปได้ตรงนี้นะคะ32แล้วก็บวกอีก3เซน ตรงนี้เป็นเกตนะคะ บวก3เซนตรงนี้เป็นเกตเดี๋ยวเราจะย้ายเกตตรงนี้มาไว้ตรงนี้นะคะโดยวิธี หาอกสูงก่อนจากตรงนี้อกสูงมา เท่าไหร่ตัวนี้ก็ประมาณ22เซนก็วัดจากตรงนี้มา22เซนอกห่างก็วัดจากตรงนี้ไปทางนี้9เซนนะคะวัดไปอย่างนี้9เซนก็แต้มไว้พอเขาชนกันตรงไหนก็ตรงนั้น แล้วนักเรียนก็ขีดเส้นตรง เส้นตรงก็หมายถึงเส้นนี้ นี่นะคะขีดเส้นตรงลงไปอย่างนี้นะคะ ถึงชายเลยความยาวก็แล้วแต่นักเรียนนะคะตัวนี้ยาว25ไปทางนี้1เซนครึ่งมาทางนี้1เซนครึ่งนะคะเราก็ขีดมานี่เลยเป็นลักษณะเสื้อสูทนะคะ ขีดสูทแบบผู้หญิงถ้าสูทแบบผู้ชายเกล็ดเขาจะอยู่ตรงนี้แต่ว่าอันนี้เกล็ดแบบผู้หญิงเราเอาเกล็ดให้อยู่ตรงทรงเลยนะคะ ก็ขีดมาอย่างนี้ ทางนี้ก็ขีดมาอย่างนี้นะคะก็จะได้เส้นตรงนี้ออกมาเส้นคัดเส้นคือตรงนี้นะคะ คือตรงนี้นะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ คือตรงนี้นะคะคือเส้นนี้นะคะ อันนี้นะคะ จากนั้น ไหล่นักเรียนก็หาไหล่หาร2เวลาวัดไหล่ให้วัดจากเส้นกลางนี้นะคะวัดเส้นนี้นะคะเพราะว่าเราจะทำเกตถ้าทำเกตวัดเส้นนี้ถ้าไม่ทำเกตแบ่งครึ่งเอาช่องนี้นะคะ พอดีนักเรียนจะทำเกตทรงตรงนี้นักเรียนก็วัดไป ไหล่หาร2นะคะก็จะอยู่ตรงนี้จากนั้นนักเรียนแบ่งครึ่งตรงนี้นะคะเอาฟังให้ดี จากตรงนี้วัดไปไหล่หาร2อยู่ตรงนี้แล้วนักเรียนก็ขีดเส้นเชื่อมจากมุมไหล่มาตรงนี้ก็จะได้เส้นนี้ก่อนแล้วถึงพับครึ่งมาก็จะได้เส้นนี้ซึ่งเป็นเส้นที่เราจะกำหนดเกตนะคะ เกตทรงที่ไหล่ แล้วนักเรียนก็วัดไปทางนี้4เซนนะคะ4เซนก็จะอยู่ตรงนี้ นะคะแล้วก็ขีดเส้นมาหาจุดอกนะคะจากนั้นปิดเกตตรงนี้นะคะปิดเกตตรงนี้ พอปิดเกตปุ๊บ เส้นเดิมนี่แหละนักเรียนวัดไป ไหล่หาร2อยู่ตรงไหน20อยู่ตรงนี้แต้มไปแล้วนักเรียนก็เชื่อมเส้นมาใหม่ตรงนี้นะคะหลังจากที่เราปิด เกตแล้วนะคะหลังจากที่เราปิดเกตแล้วเราก็ขีดใหม่ก็จะได้อย่างนี้เส้นนี้ก็จะหักเหลงไป นะคะตรงนี้เป็นเกตนะคะเกต จากนั้น พอเราได้เกตแล้วมันก็จะแบ่งเป็น2ซีกอย่างนี้ใช่ไหมคะปิดเกตคอ1เซนเกตรักแร้1เซนนะคะทำตามนี้เลยทีนี้เราจะ ทำชิ้นหลัง ชิ้นหลังก็เหมือนกันหน้ายาวเท่าไหร่แบ่งครึ่งได้เส้นนี้แบ่งครึ่งได้เส้นนี้นะคะ หาอก แต่ก่อนจะหาอกนักเรียนต้องย้ายเส้นกลางตัวเข้ามา1เซนนะคะเพราะว่าเราจะเก็บหลังนะคะ จากนั้นขีดเส้นมา ตั้งฉากเฉียงเฉียงมาหามุมนี้นะคะ ขีดเบาๆแล้วนักเรียนก็ค่อยมาโค้งออกนิดนึงนะคะโค้งออกนิดนึงให้เขาได้รูปทรงอย่างนี้ แล้วข้างบนนี้ก็ตามไปให้มาถึงจุดนี้นะคะ คือเก็บหลัง ชายส่วนชายก็จากเอวขีดมาหามุมชายนี่เลยนะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว เอวเท่าไหร่หาร2เอว32บวกเกตอีก3เซนก็อยู่ตรงนี้แล้วพับครึ่งก็จะได้ตำแหน่งเกตอยู่ตรงนี้ไปข้างละครึ่ง 1.5 1.5 เพราะว่าตรงนี้3เซนแล้วเอา3เซนตรงนี้มาใส่ตรงนี้นะคะ พอได้อย่างนี้แล้วขีดเฉียงมาครึ่งหนึ่งของช่องนี้นะคะคือตรงนี้ ขีดเฉียงมาอย่างนี้ก็ได้เกตนี้ได้เส้นนี้จากนั้นตรงนี้มาได้มาอย่างไร นักเรียนก็เอาไหล่นี้นะคะมาวางทาบ เส้นมันตรงนี้มันอยู่ตรงนี้แต้มไว้แล้วคอนี้ก็มาวางทาบตรงนี้ให้มุมตรงกัน แล้วเส้นเขาอยู่ตรงไหนก็ตรงนี้เขาก็จะเหลือหน่อยนึงเป็นเกล็ดพอดีนะคะแล้วนักเรียนก็ขีดมาก็จะได้เกล็ดไหลโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เชื่อมเส้นมาหามุมนี้นะคะก็จะได้ลักษณะนี้ชิ้นหลังคราวนี้คอ เราก็วาดไปตรงนี้2เซนนะคะ ถ้าชอบชิดคอก็2เซนถ้าชอบห่างคอก็3เซนนะคะเอาวันนี้เผื่อนักเรียนจะใส่เสื้อ2ตัวเอา3เซนก็แล้วกัน3เซนนะคะแล้วนักเรียนก็โค้งมา ตรงนี้3เซนเส้นบนสุดเลยนะ นี่ก็ได้คอหลัง3เซนนักเรียนวัดไว้ว่าคอหลังเท่าไหร่ คอหลัง9เซนครึ่งนะคะมาถึงนี่เลย9เซนครึ่งเขียนไว้ 1.5 นะคะ วางไว้ก่อนคราวนี้มาทำ ชิ้นหน้าเมื่อกี้เราปิดเรามีเกล็ด1เซนใช่ไหมคะเราปิดเกล็ดก่อน เอาสกอตเทปแปะเลย เราจะวาดรูปคอนะคะ เราจะวาดรูปคอ ให้นักเรียนจำง่ายๆเลยคอต้องการลึก ถ้าต้องการลึก ก็เอาครึ่งหนึ่งของช่องนี้นะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ได้กระดุมเม็ดแรกตรงนี้นะคะให้ห่างจากตรงนี้มาประมาณครึ่งนิ้วแล้วก็เม็ดที่สอง ให้อยู่ตรงเอวพอดีนะคะก็จะได้ตรงนี้เม็ดที่สองอันนี้เม็ดที่หนึ่ง แล้วก็เม็ดที่สามอยู่ตรงนี้นะคะถ้าอยากโค้งก็โค้งจากตรงนี้ไปนะคะถ้าไม่อยากโค้งก็เส้นตรงๆพอได้ตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็เข้ามา3เซนเหมือนชิ้นหลังนะคะตรงมุมคอนี่เข้าไป3เซน3เซนแล้วนักเรียนขีดเส้นดิ่งมานี่เลยมาหาตรงนี้นะไม่ใช่ตรงนี้นะ นี่ขีดดิ่งมาอย่างนี้นะคะ นี่ดูให้ดี อยู่ตรงไหนนะคะตรงนี้นะ จากนั้น นักเรียนหากระดาษมาแผ่นหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะนักเรียนก็ให้เหลือตรงนี้หน่อยหนึ่งวางอย่างนี้นะคะวางอย่างนี้เดี๋ยวนะครูหา อะไร เข็มหมุดมากัดไว้ก่อน วิธีสร้างคอปกบัวนะนักเรียนหากระดาษมาแผ่นหนึ่งวางอย่างนี้นะคะ วางอย่างนี้ปึ๊บ ตัดเข็มหมุดไว้นะคะอันนี้อย่าเพิ่งไปมองเขาจะได้ไม่งง แล้วเอาคาร์บอนมา เดี๋ยวนะคาร์บอนครูวางไว้ไหนอะ ก็เอาคาร์บอนมาอ๋อเจอแล้ว คาร์บอนมา ว่าเอาหงายขึ้นวางข้างล่างเลยนะคะ หงายขึ้นวางข้างล่างเดี๋ยววิ่ง ของบ้านครูเยอะหาก่อน ของบ้านครูวางไม่ค่อยเป็นระเบียบ นะคะคราวนี้ เอาไม้พัดไม้บรรทัดแบบนี้ กลิ้งตรงนี้นะคะ ก็กลิ้งตรงนี้ไว้ กลิ้งตรงนี้นะคะ กลิ้งให้สีเขา ติดเราจะได้เห็นชัด แล้วก็กลิ้งเส้นไหลนะคะเส้นไหล อันนี้กลิ้งยาวๆไปเลย นะคะ จากนั้น เส้นนี้ก็ต้องกลิ้งออกมาด้วยนะคะเราจะได้รู้ว่ากริมเขาอยู่ตรงไหน นะคะพอได้แล้ว เรียนหงายขึ้น เห็นไหมคะเส้นเขาก็จะมาอยู่ทางนี้ เส้นเขาก็จะมาอยู่ทางนี้คราวนี้ เดี๋ยวนะเอาปากกาขีดทับลงไปอีกครั้งหนึ่งก่อนให้นักเรียนมองเห็น ขีดลงไปจะได้มองเห็นนะคะ เส้นเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ แล้วนักเรียนดูไหล่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วนักเรียนขีดเส้นพับก่อน นักเรียนเอาสายวัด เดี๋ยวเก็บอันที่ไม่ได้ใช้ก่อน เสียงจะไม่ได้ยินแล้วมั้งเนี่ยเมื่อกี้ถอด ใหม่ทันทีนี้นักเรียนจากตรงนี้นะคะตรงนี้คือเส้นคอที่เรากิ้งมานะคะเขียนว่าคอจริงนะ คอจริง ทีนี้เราก็วัดออกไป1เซนครึ่งได้1เซน1เซน1เซนพอ1เซนแล้วนักเรียนก็ขีดยาวเลยเอาไม้บรรทัดยาว ขีดมามุมนี้นะคะอันนี้จะเป็นเส้นพับนะคะพับ คราวนี้นักเรียนก็ จะเอาปกใหญ่แค่ไหนก็วาดจากเส้นพับนะคะ เอา7เซนนะคะ7เซนมาตรฐานกำลังสวยให้ถึงข้างบนเลย เสร็จแล้วนักเรียนขีดเส้นยาวๆไปอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ถึงนี้เอาโค้งนี้โค้งนะคะเราก็จะได้ตรงนี้ออกมา ทีนี้ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะเห็นไหมคะพอเรากิ้งออกมาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะนักเรียนก็วัดดูซิคอหลังเรา9เซนครึ่งก็จากตรงนี้ไป9เซนครึ่งนะคะตรงนี้เป็นคอหลัง นะคะก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ ขีดเส้นตั้งฉาก จากเส้นนี้นะคะตรงนี้เป็นมุมฉาก ตรงนี้เป็นมุมฉากนะคะตรงนี้เราแบ่ง3ช่อง กะเอาก็ได้นะคะ3ช่อง แล้วนักเรียนก็ขีดมาทางนี้3อันนะคะนี่ก็จะได้รูปร่างคออย่างนี้คราวนี้ ตัดออกมา ตัดตรงเส้นนี้นะคะ ตัดตรงเส้นนี้นะดูหลายๆครั้งดูให้เข้าใจ ดู อันนี้ครูพาทำแบบที่เข้าใจง่ายๆที่สุดนะคะ ดูให้เข้าใจถ้าดูไม่เข้าใจนักเรียนก็ เปิดวิดีโอดูหลายๆครั้งนะคะ นี่ พอได้อย่างนี้แล้วเอานี้ไปอันนี้ไม่ต้องการแล้ว นี่นักเรียนเอาอันนี้นะริมนี้นะวางตรงนี้เลย เห็นไหมคะนี่เห็นไหมตรงกันเป๊ะเลยใช่ไหม วางอย่างนี้เลย นี่ แปะเข้าไป แปะเข้าไปนะคะ นี่ก็จะได้ปกกล้วยหอมตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราไม่ใช้แล้วมันเกะกะนักเรียนก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะนี่ก็จะได้อย่างนี้ ยังไม่จบนะคะยังไม่จบ เส้นนี้นะคะ โอ้เส้นนี้ครูทำเบี้ยวเดี๋ยวเอาใหม่ ตรงนี้คือเส้นไหล่เรามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้มันเป๋เป๋เข้าไปหน่อยนึง ต้องเป็นลักษณะนี้นะคะนี่เป็นลักษณะนี้3ช่องเท่าๆกัน1 2 3นักเรียนก็ผ่าแยก อย่างนี้นะคะ แยกให้เขาโค้งไป ตามคอแล้วเขาจะได้ตั้งอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวหากระดาษเศษก่อน นี่นักเรียนก็ซ้อนอันนี้เข้าไปนี้นะคะ เรียนก็ซ้อนอันนี้เข้าไป ช่องละครึ่งเซนนะคะ ช่องละครึ่งเซนอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ ปกกล้วยหอมแล้วนะคะเวลาตัดสาบนักเรียนก็ตัดตั้งแต่นี่ไปเลยสาบนะคะแล้วที่เหลือเป็นผ้าซับ มันแล้วแต่ว่านักเรียนจะตัดซับในไม่ตัดซับในนะคะนี่ปกกล้วยหอมเขาก็จะอยู่แค่นี้นะคะเดี๋ยวนักเรียนก็เอาแพทเทิร์นมันไปก่อนวิธีตัดเย็บ เดี๋ยวนักเรียนก็ไปดู นี่ตรงนี้ปิดเกตนะคะเดี๋ยวนะครูพาทำก่อนให้มันเรียบร้อย นี่เวลาไปวางผ้านักเรียนต้องวางอย่างนี้เดี๋ยวนะคะอันนี้เอาอันนี้ให้เสร็จก่อน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะปกกล้วยหอม นี่สมมุติว่าเราเย็บแล้วเขาก็จะพลิกขึ้นมาอย่างนี้นะคะตรงที่เส้นบนนี้เขาก็จะเป็นรอยสำหรับโค้งนะคะ รอยสำหรับโค้ง มองไปทางนี้นะคะถ้าชอบคอต่ำก็วาดต่ำลงไปนะคะอันนี้ไม่มีกำหนดแล้วแต่เราชอบคอสูงคอต่ำนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ถ้าอยากได้คอต่ำๆก็ลงไปอีกได้นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ตัวเสื้อ ตรงนี้ต่ำลงมา1เซนนะคะรักแร้บ่าหน้าหาร2ตัวนี้ครูสร้างแพทเทิร์นตัวเล็กมันเลยได้ รักแร้48นิ้ว48เซน นะคะแล้วนักเรียนก็ไปสร้างแขนให้ได้48เซนถ้าเกิด นักเรียนชอบคนตัวใหญ่กว่านี้อาจจะเป็น50 52อันนี้แล้วแต่นะคะเราก็ดู ความกว้างของหน้าอกนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นเส้นตรงก็เป็นลักษณะนี้ ถ้าอยากได้เส้นโค้ง ตรงนี้ถ้าอยากมนมนตรงนี้นะคะ เอาไม้ทัดเข้าเลยนะคะ ก็จัดดูว่ามุมไหนมันจะสวย เอาไม้บรรทัดเข้าเลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นอย่างนี้ค่อยๆโค้งมานะคะ ถ้าอยากได้ตรงนี้โค้ง ทีนี้กระดาษมันงองอกุ่งกุ่งอย่างนี้ไม่ได้ นักเรียนวางผ้ายาก เดี๋ยวครูจะพาทำนี่ล่ะ อันนี้นะคะ นี่นักเรียนก็ตัดออกไปเลย ตรงนี้มันเป็นเกรดทรงนะคะ เวลาวางผ้าตัดออกไปอย่างนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะกว้างออก ก็จะเป็นทรงเรา เวลาใส่มันก็จะพุ่งเป็นหน้าอกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เข้าใจนะคะ แขนก็ไปดูในคลิปเอานะคะ อันนี้ครูสอนปกกล้วยหอมให้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ อยากได้คออะไรก็สอบถามเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวครูทำวิดีโอให้นะคะ สวัสดีค่ะ